สวัสดีค่ะทุกคน เป็นใดแน่เนาะ แม่ๆ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุกคน เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโออาทิตย์นี้เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่เด้อจ้ะ นั่นล่ะค่ะ อันหมู่เปรี้ยวส่งมาให้เปรี้ยวเบิ่งเนาะ ว่าเอ พศินเป็นดาราที่เปรี้ยวชอบมากเลยค่ะ ไปหาน้องบิ๊กนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาไปคุยอิหยังกัน เปรี้ยวก็เข้าไปส่องเบิ่งว่าคุณเอ พศินกับน้องบิ๊กเขาคุยอิหยังกัน FC นะคะ เปรี้ยวเป็น FC ตัวยงนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะทุกคน ก็เห็นคุณเอ พศินมาช่วยปลอบใจ มาช่วยคุย แล้วก็หลักแนวคิดนะคะ เวลาเห็นคนที่เขามาเขียนว่า มาเขียนคอมเมนต์เฮา แล้วก็มาพูดให้เฮาบ่ดี เพิ่นผ่านจุดนั้นมาได้จั่งใด เพิ่นก็ให้แนวคิดเห็นไหมคะว่า ต้องขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้น กว่าจะมาเป็นตัวหนังสือได้ คนคนนั้นต้องบรรจงเขียน คนคนนั้นต้องคิดหลากหลายขั้นตอน กว่าจะกลั่นออกมาเป็นตัวหนังสือตัวหนึ่งที่มาเขียนว่าเฮา เฮาต้องขอบคุณกับทุกๆ อย่าง เพิ่นว่า ก็เป็นพลังบวกที่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาเฮ็ดช่องแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพราะเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะค่ะ ก็มีคอมเมนต์หลากหลายท่านที่เขามาเขียนทั้งคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่แตกต่างออกไป คือคนเฮามีสิทธิ์นะคะ ที่จะเขียนแล้วก็จะคิดได้นะคะ แต่เปียวขอเตือนไว้เลยนะคะว่าบางอย่างที่เฮาเขียนคอมเมนต์ที่บ่น่ารัก เฮาก็ต้องคิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเขาไปไกลแล้วนะคะ เขาสามารถเบิ่งได้ว่าเฮาเป็นไผนะคะ แล้วก็พวกดาราดังที่เขามีเงินนะคะ เขามีทุนน่ะ เขามีทรัพย์ เขามีทุน เขาฟ้องเฮา เฮาจะต้องจ่ายคืนนะคะ เฮ็ดอิหยังต้องระวังนิดนึงนะคะ เปรี้ยวออกมาเล่านี่ เปรี้ยวเล่าไปในทางที่ดีนะคะ เปรี้ยวบ่ได้เล่าไปในทางที่บ่ดี แล้วก็การเขียนคอมเมนต์ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเขามาเห็นเฮาเขียนที่บ่ดี ถ้าเขาฟ้อง แล้วจะเป็นแบบคนที่บ่กี่วันนะคะ ที่ขอโทษเขาด้วยกระเช้า ทุกมื้อนี้เขาบ่เอากระเช้าเด้อค่ะ เขาเอาเป็นเงิน ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่คนฮักแล้วก็เอ็นดูน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือเขาเป็นคนที่สดใสนะคะทุกคน เป็นคนที่ให้พลังบวก ให้พลังงาน อันขนาดคุณเอ พศินยังว่าเลยว่า น้องอะ ต่อหน้ากล้องหลังกล้องคือกันเดี้ย แบบบ่ได้มีบทบาทอิหยัง แต่เป็นคนแบบนี้ อยู่หน้ากล้องก็เป็นแบบนี้ หลังกล้องก็เป็นแบบนี้ นั่นแหละค่ะ แล้วเฮ็ดให้ท่านผู้ชมชอบ เพราะว่าคุณเอ พศินเพิ่นว่านะคะ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมชอบนี่ เพราะว่าสัมผัสได้จั่งซี้นะคะ สัมผัสได้ในความเป็นโตน้องจั่งซี้นะคะ แล้วก็คนที่เฮ็ดยูทูบเบอร์นี่ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นี่คือบ่ได้เป็นบท บ่ได้เป็นแสดงเหมือนนักแสดงจั่งซี้นะคะ เป็นโตของตัวเอง ก็เลยเฮ็ดให้เขาสัมผัสได้ แล้วก็เห็นใจเฮา แล้วก็คือใกล้ๆ ชิดน่ะแหมค่ะ เหมือนเฮาตอบโต้ เฮาพูดคุย ทุกคนนะคะ เฮ็ดช่องยูทูบหรือเฮ็ดเพจก็จะมี FC ที่ ชอบโดยเฉพาะพิเศษเหมือนเปรี้ยวจั่งซี้ เปรี้ยวชอบน้อง ก็คือความร่าเริงสดใสของเขา ที่เฮาเนี่ยค่ะ เปรี้ยวเองอยากเป็นเหมือนเขา แล้วเปรี้ยวเป็นบ่ได้จั่งซี้ค่ะ เปรี้ยวก็มาติดตามมาเบิ่งว่าเขาเป็นคนแบบใดจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน คือความชอบความมักของคนเฮาต่างกัน ถ้าสิ่งใดที่เฮาบ่ชอบ เฮาแค่มองแล้วก็ผ่านไป แล้วการที่เฮาเขียน เฮาอย่าลืมนะคะว่าทุกมื้อนี้ ถ้าผิด พ.ร.บ.คอม เขาแจ้งเฮา เฮามีผลนะคะ แล้วการที่เปรี้ยวเล่าเรื่องน้อง แล้วเปรี้ยวบ่ได้เอาวิดีโอของน้องมาลง เพราะเปรี้ยวบ่อยากผิดกฎนะคะ กว่าที่เปรี้ยวจะสร้างช่องนี้ขึ้นมาได้ เปรี้ยวก็เอามาแค่นิดหน่อย คือรูปภาพของน้องเท่านั้นนะคะ เปรี้ยวย้านผิดนะแหมคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้ เฮาก็ได้รายรับจากช่องยูทูบอยู่แล้วแม่นบ่คะ แล้วก็การเฮ็ดก็คือการเล่าเรื่องนั้นเล่าเรื่องนี้ แล้วก็ได้มาพบเจอท่านผู้ชมที่น่ารัก ได้มาเปิดโลกใบใหม่ ได้มาเห็นเรื่องราวใหม่ๆ แล้วเปรี้ยวก็จะผสมผสานกับอันชีวิตในเมืองนอก แล้วก็เปรี้ยวก็จะเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปรี้ยวไปเฮ็ดอิหยังแหน่ เปรี้ยวก็ขอบพระคุณแม่ๆ ทุกท่านที่เอ็นดูช่องน้องบิ๊กนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกับพลอยได้แบบว่าได้ความเมตตาด้วยที่เปรี้ยวออกมาพูดถึงน้องบิ๊กจั่งซี้นะคะ ก็เพิ่นก็มาเขียนมาสนับสนุนมากดติดตามในวันที่เปรี้ยวพูดถึงน้องบิ๊กมา 2 วันนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามเปรี้ยวก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะทุกคน เปรี้ยวขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็ได้เข้าไปชมช่องของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ได้ไปเบิ่งไลฟ์สดต่างๆ ที่เพิ่นได้ออกมาพูดคุยนะคะ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคล เปรี้ยวถึงออกมาเฮ็ดนะคะ แล้วก็ใดๆ เฮาได้เฮ็ดช่องยูทูบแล้วนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็ออกมาพูดนะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับอิหยัง ก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าสิ่งใดที่เปรี้ยวสามารถรู้หรือว่าเปรี้ยวบ่รู้ ท่านผู้ชมก็มาพูดคุยร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ เปรี้ยวก็บ่มีหยังหลายค่ะทุกคน มาเล่าสู่กันฟังว่า เปรี้ยวเป็นหยังถึงมาเฮ็ดยูทูบ แล้วก็มาเฮ็ดเกี่ยวกับน้องบิ๊ก คือมันเป็นความชอบส่วนบุคคล แล้วก็อยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็อยากมาพูดคุยคนที่เว้าภาษาเดียวกันค่ะทุกคน เหมือนเฮาชอบหมอลำ แล้วก็มีคนที่ชอบไปในทิศทางเดียวกันกับเฮา เปรี้ยวเป็นคนที่บ่เคยเบิ่งหมอลำเลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกที่เปรี้ยวมาเบิ่งหมอลำ เพราะว่าน้องบิ๊กค่ะทุกคน เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวเป็นคนชอบเบิ่งยูทูบค่ะ ยูทูบมีหยังแหน่ที่เปรี้ยวชอบเบิ่ง ความชอบของเปรี้ยวคือเปรี้ยวเบิ่งคลิปกินนะคะ เมื่อก่อนเปรี้ยวก็จะเบิ่งช่องของคุณโรดที่กินนะคะ ที่อยู่อเมริกา แล้วก็เบิ่ง อีกหลายท่านเลยนะคะ ที่อยู่สเปนนะคะ แล้วก็คือเมียฝรั่งหลายคนนะคะ ที่กินแล้วก็กินช่องที่กินนะคะ เปรี้ยวก็ไปเบิ่ง ก็เฮ็ดให้เฮาได้เพลิดเพลิน ได้พูดคุยไปด้วย จนเปรี้ยวมาเปิดช่องเป็นตัวของตัวเองตอนช่วงที่โรคมานะคะ ทุกคน แล้วเฮาต้องหยุดอยู่บ้าน บ่มีงานทำ แล้วเปรี้ยวก็ไปเบิ่งไลฟ์สดเพื่อนๆนะคะ ก็มีช่องคุณวิไลนี่ล่ะ วิไลกายสะใภ้ UK นะคะ เป็นเพื่อนร่วมช่องที่ทำให้เปรี้ยวอยากมาเฮ็ด YouTube เพราะว่าเพิ่นก็รุ่นราวคราวเดียวกับเปรี้ยว ก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ว่าง่ายๆนะคะ แล้วก็ไปเห็นเพื่อนๆพี่ๆต่างประเทศ ประเทศเยอรมัน ประเทศอิตาลี เดนมาร์ก ผู้นั้นก็ไปเก็บต้นกระเทียม เก็บผักป่า เปรี้ยวก็ไปเบิ่ง คือเปรี้ยวเก็บบ่เป็น เก็บเห็ดจั่งซี้ เปรี้ยวก็เก็บบ่เป็น แต่เปรี้ยวก็อาศัยเบิ่งนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้เพื่อนคุย แล้วก็ได้โลกใบใหม่ เวลาเขาไลฟ์สดเปรี้ยวก็ขึ้นไป ไปพูดคุยด้วยนะคะ ตอนนี้เปรี้ยวก็มีเพื่อนๆที่รู้จักกับเปรี้ยวที่ทำช่องด้วยกันหลากหลายประเทศนะคะ ทั้งเยอรมันนะคะ ก็จะเฮ็ดพวกสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกับช่องคุณน้านะคะ คุณน้า แล้วชอบมาเขียนใต้คอมเมนต์เปรี้ยวเนี่ย นี่แหละค่ะ การที่เฮาทำช่อง YouTube เฮาก็จะได้เห็นคนหลากหลาย เฮาก็จะได้เรียนรู้ไปกับเขานะคะ ชอบสิ่งใดเฮาก็ไปเบิ่งสิ่งนั้น สำหรับเปรี้ยวที่เปรี้ยวออกมาพูดอาทิตย์นี้ พูดเกี่ยวกับน้องบิ๊กนั่นคือ เป็นความชอบส่วนบุคคล แล้วก็ภูมิใจที่น้องฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็น้องสู้ แล้วก็ไปชอบคำนี้ที่น้องพูดนะคะ มีนักข่าวถามว่าน้อง move on ได้ไวอิหยังซี้นะคะ แล้วก็น้องก็เลยบอกว่าถ้าน้องบ่สู้ แล้วผู้ใดสิสู้ คือคล้ายๆว่าน้องเว้าเป็นคำพังเพยนะคะ ว่าเวลาเฮาย่างเนี่ยค่ะ ถ้าเฮาบ่เบิ่งตัวเอง ถ้าเฮาบ่สงสารตัวเองนะคะ ผู้ใดสิมาสงสารเฮา ทุกคนคิดเบิ่งเด็กน้อยอายุ 23 ฮู้จักเว้า ฮู้จักเปรียบเปย ฮู้จักความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ ทุกคนบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ ที่น้องมาใช้ชีวิตอยู่ในฟินแลนด์นะคะ แล้วเกิดอิหยังหลายอย่างที่ว่าน้องถูกขับออกจากบ้านเนาะ ถูกไล่ออกจากบ้านจนบ่ได้ไปอาศัยอยู่กับคนไทยนะคะ แล้วก็ชีวิตระหกระเหมาจนล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็โอกาสดีๆก็เข้ามาในชีวิตของน้อง แล้วก็ทั้งมีดีแน่บ่ดีแน่ คือชีวิตนะคะ ทุกคนนะคะ ยิ่งพบเจออุปสรรคในชีวิตของเฮากว่าจะก้าวผ่านแต่ละขั้นตอนไปได้ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็เคยผ่านตรงจุดนั้นจั่งซี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เปรี้ยวประทับใจคือน้องแก้ไขวิกฤตต่างๆไปได้นะคะ อายุ 23 บ่แม่นอายุเยอะนะคะ 23 เปรี้ยวยังคิดอิหยังบ่ค่อยได้ปานนี้จั่งซี้นะคะ แล้วก็น้องนี่เป็นคนที่หัวธุรกิจดี นี่สิ่งที่เปรี้ยวชอบในตัวน้องนะคะ เป็นหัวธุรกิจ เฮ็ดให้เฮาได้แนมเห็นนะแหมค่ะ ฮู้จักการตลาด ฮู้จักธุรกิจ ฮู้จักทำงาน ฮู้จัก ทำงานกับคน รู้จักเข้าหาคน รู้จักแบบ ขนาดเขามีเขายังแบบอ่อนน้อมถ่อมตน เขายังรู้จัก เว้าง่ายๆ คือให้โอกาสคน นี่คือเสน่ห์ของเขา เด็กน้อยผู้ชายคนนี้นะคะ อนาคตไกลมาก ตั้งแต่เป็นโสด ผู้สาวก็ไดเรกเมสเสจไปหาหลาย มื้อนั้นน้องไลฟ์สดอยู่มัลดีฟส์นะคะ น้องก็โม้ เพิ่นก็เข้าไปส่อง ผู้สาวเข้าไปไดเรกเมสเสจไปหา เอาง่ายๆ เนาะ ผู้สาวจีบละ <laughs> เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเป็นบ่าวขึ้นมาอีกครั้ง เพิ่นว่านะ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเริ่มรู้สึกว่าเพิ่นเริ่มเป็นบ่าว <laughs> อายุ 23 เริ่มเป็นบ่าว คือมีลูกมีเมียมาก่อนไงคะ แล้วก็เริ่มมาเป็นบ่าวตอนนี้ ตอนโสดเนี่ย โสดปุ๊บเป็นบ่าวเลยเพิ่นว่า นั่นแหละค่ะทุกคน นี่แหละคือมักอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะ ความชอบของคนเฮา ถ้าบ่ไปเบียดเบียนคนอื่น ถ้าบ่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เปรี้ยวว่าดีหมดค่ะ สำหรับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวชอบเห็นความสำเร็จของคน และเปรี้ยวก็อยากซัพพอร์ตคนที่รู้สึกแย่นะคะ แต่ถ้าคนนั้นบ่แม่นคนดี หรือว่าเฮ็ดบ่ดีกับเฮาซี้นะคะ เปรี้ยวก็ถอยห่าง เปรี้ยวแค่บ่ไปด่าซี้นะคะ แต่ถ้าเปรี้ยวได้ด่าหรือว่าตอบโต้ไผนี่คือเปรี้ยวที่สุดแล้วล่ะค่ะ <laughs> ถ้าสิ่งใดเปรี้ยวพูดบ่ถูกบ่ควรก็อย่าได้ถือสานะคะ จั่งใดเฮามารอติดตามเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกนะคะ ในอาทิตย์นี้เปรี้ยวขอพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหน่เด้อจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวปาเปรี้ยวเด้อจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวแหน่ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ